โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมจิอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะเมจิจะมาเริ่มต้นโปรเจกต์ในเรื่องของเขาเรียกว่า 70.2 MJ ก็คือว่าเมจิจะต้องว่ายน้ำ 1.9 กิโลเมตรที่นี่นะคะ ที่อ่างเก็บน้ำชัดปาวาแห่งนี้ แล้วก็เมจิจะต้องปั่นจักรยาน 92 กิโลเมตร เสร็จจะต้องลงมาวิ่งอีก 21 กิโลเมตร ซึ่งก็คือระยะของ Half IM นั่นเอง เพราะว่าเมจิก็เลยอยากจะจัด race นี้ขึ้นมา แต่ว่าวันนี้นะคะเมจิกับทีมงาน เราก็เลยมา survey เส้นทางกันก่อน แล้วก็หลังจากนั้นพอเมจิมาซ้อมเสร็จเมจิก็เลยอยากจะพาทุกๆคนไปดูเขาเรียกว่าจุดเช็คอิน ในจังหวัดราชบุรีกัน เพราะว่าหลายๆ คนเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ชอบมาเที่ยวจังหวัดราชบุรี เพราะว่ามันก็จะใกล้ในเรื่องของการเดินทาง แต่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนเมจิไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนมาแบบนี้ มันจะเหงาแล้วมันจะเศร้าเกินไปนะเพราะบรรยากาศอ่ะน้องมองสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะทีมเมจิใหญ่มากเลยแข่งอยู่คนเดียวแต่ทีมงานมาเยอะมากเลยช่างภาพนะน้องหม่องนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นมาจากพม่า
ข้ามแดน
น้องพิษนะคะ น้องพิษก็เป็นนักไตรอะทอนด้วยวันนี้ก็จะมาเป็นช่างภาพแฟนของช่างภาพ
เปลี่ยนคนแล้ว
อันนี้นะคะทีมเสบียงนะคะอภิกายอันนี้เลยทีม survey ทีม survey วันนี้น้องตั้มนะคะ
สวัสดีครับ
แม้ survey วันนี้ทำไมอัดคาร์โบไฮเดรตซะเยอะเชียวได้ข่าวว่าไม่ได้ปั่นไม่ใช่เหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์90 โล
มันเหนื่อยใช่ไหมคะ
เหนื่อยครับผม
มันใช้พลังงานในด้านไหน นี่คนนี้ดีกว่า ชิวๆคนนี้นะคะ
ชิว
ฉันไม่ชอบความเร็ว แต่พอถึงแล้วนะ ฉันอัดทุกคนตอนท้ายวันนี้พี่วีจะมาทำหน้าที่ไปเลยฮะ
ผมเป็นอูฐครับ
พร้อมไหมคะวันนี้
วันนี้พร้อมมากครับ อาจจะล้ามาจากวันเสาร์นิดนึง
อ่ะรีบออกตัวรีบออกตัวไงจักรยานก็แรงตัวก็แรงแล้ว แต่ไม่รู้สถานการณ์ก็เลยรีบออกตัวไว้ก่อน
ออกตัวก่อน
น้องทีด้า น้องทีด้า น้องทีด้าวันนี้ได้มา
น้องสาววิกตอเรีย
น้องสาวของวิกตอเรียนะฮะ เครื่องเตรียมพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราลุยกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทีมงานพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะ คนแข่งพร้อมไหมคะ
คนแข่งค่ะ หาคนแข่งไม่เจอ
คนแข่งมีอยู่คนเดียวอ่ะพร้อมค่ะพร้อมปะเดี๋ยวเราเตรียมตัวกัน ช่วงนี้ warm up
ปั่น10 กิโลแรกเป็นไง
เขาเรียกว่าช่วงปั่นชมวิวค่ะช่วงนี้ เราจะปั่นไปคุยไปณตอนนี้ก่อน หลังจากนั้น ตัวใครตัวมันนะคะคุณผู้ชม
คือทุกๆปีอ่ะเมจิจะต้องหาเขาเรียกว่าการพัฒนาตัวเองในการฝึกซ้อม ซึ่งปีนี้เมจิก็เลยตั้งใจว่าอยากจะจบในระยะ Half Ironman เราก็เลยรู้สึกว่าด้วยสถานการณ์มันยังไม่แน่ไม่นอน เราเลยคิดว่า ถ้าเกิดเราไปแล้วเกิดสมมุติเราไปเอาอะไรกลับมาติดกลับมามันหลายอย่างอะเมจิคิดเราก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ละกัน ในเมื่อเราไม่สามารถไปที่นั่นได้ เราจัดเองเลย เพราะไหนๆเราก็ซ้อมแล้วอะ
เอาละ ไอ้คิดว่าไม่อยากพูดละเห็นกันเองแล้วกัน 8%
สบายไหมคะเดือนนี้ เดี๋ยว ไม่เข้าใจ
กำลังดีค่ะกำลังดี มาเลยทุกคน everyone
เป็นไงบ้างโค้ช
8%ไม่เท่าไหร่ครับ
น่าจิ๊บจิ๊บ
8%ไม่เท่าไหร่ เป็นยังไงบ้างครับ
Yeah, finally.
เดี๋ยวพี่ไก่ปั่น
เปลี่ยนป้ายยัง เปลี่ยนป้ายยัง
พี่หาเชลเดอร์พี่เจอละ
คิว คิว อย่าเดี๋ยวแต๋วแตก
อีกรูปหนึ่งนะครับ อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองครับ
เด็ดดอกไม้เด็ดดอกไม้ ขึ้น
ไต่ระดับ
เขา
โอ้เหนื่อยมากเลยค่ะ คิดว่าจะไม่ไหวแต่
ชุดยังดูแบบหน้ายังเป๊ะอยู่เลยนะคะ
อ๋อเหนื่อยมากตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
ทีนี้เราก็เลยคุยกับน้องตั้มว่า อย่างนี้สิพี่ราชบุรีดีกว่า 1 คือเส้นทางสวย 2 คือเราก็จะได้หาเมืองรองในการช่วยในเรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นการช่วยประเทศไทยไปในตัว เพราะว่าเมจิคิดว่าตอนนี้สิ่งที่พวกเราน่าจะช่วยกันก็คือรณรงค์ในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็เมืองรองเนี่ยอีกอย่างก็คือมันค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในเรื่องของกิจกรรมทางกีฬา outdoor เยอะ มันก็จะเหมาะสำหรับที่ที่เมจิจะได้มาซ้อมด้วย เราก็เลยเลือกที่จังหวัดราชบุรี
เย้สนุกก็ตรงนี้แหละ
หาย เปียก
Sunshine นี่ละ sunshine ตั้งแต่หัวจดเท้า
น่ะน่ะพี่เต่ามาแล้ว พี่เต่าเปลี่ยนไปอะ ถึงคนแรกอะ
ถึงคนแรกเลยอัดสองคนนั้นปกติหนีเราตลอดเลย ปกติ โอเค 92 กิโลเมตรนะคะ ทำเวลาไปประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง เย้เดี๋ยวเราสองคน แบบ นั่งรอ
แทบจะนอนนั่นไง นอนรอด้วย
นานไปเปล่าสองคนเนี้ย
ทำไมนานจังเลย
ยืนรอจนเมื่อยแล้วเนี่ยต้องนอนรอแล้วเนี่ย จะว่ายน้ำไหม คือไหนๆก็เละแล้วอะ ว่ายมา เรา ว่ายน้ำกันก่อนดีกว่า วันนี้เราจะมาที่อ่างเก็บน้ำชัดป่าหวาย ซึ่งเป็นเส้น survey ที่เมจิจะลงแข่งว่ายน้ำนะคะ 1.9 ซึ่งที่นี่เขาก็จะเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำที่คนไว้อุปโภคบริโภคกัน ครั้งแรกนะเนี่ยที่จะมาลง แต่เขาบอกว่า น่าจะไหวอยู่นะ มีปลา ปลาก็มีแต่ไอ้เข้น้อย อย่ามี ตัวเงินตัวทองไงล่ะ หันมา ฮัลโหล มันจะเป็นการเพิ่มความเร็วให้พี่ไปอัตโนมัติแบบโดยที่ไม่ต้องตั้งใจอะไรมาก
เราต้องทุกอย่างเราต้องผ่านมันไปให้ได้พี่เมจิ
ใช่
เมจิมั่นใจว่ามีโค้ชไตรกีฬาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เก่งเก่งเยอะมากในประเทศไทย แต่สำหรับเมจิในมุมมองของเมจิเหมือนเวลาเมจิจะเลือกใครที่จะมาสอนเมจิสักคนหนึ่งคือเขาต้องมีความลุยเหมือนเรา เขาต้องมีไลฟ์สไตล์เหมือนเรา นอกจากองค์ความรู้ที่เขามีแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างเข้าใจตัวตนบุคคลของแต่ละคนว่าแต่ละคนน่ะมันมีที่มายังไง
เอ๊ะ ฮิตลงแบบไปถ่ายแบบ เดี๋ยวเราจุ่มไปก่อนเนาะ กันเดี๋ยวเรามาดูว่า วันนี้วันแรกที่เราจะ survey เป็นไงเนี่ยน้องโอ๊ตอยากจะให้เราว่ายในระยะแบบไหนเอ่ย
ใช่เดี๋ยวจะให้ลองว่ายตรงไปดูก่อนครับเพื่อ survey ในเรื่องของน้ำเรื่องของอะไรต่างๆครับว่าในเรื่องของความลึก
อ่า
ว่ามีอันตรายหรืออะไรไหมนะครับ
ใช่
นู่นครับว่ายไปตรงๆนะครับแล้วก็ว่ายกลับมาตรงๆ
โอเค
นะครับโอเค
ได้เลยอ่ะพร้อมนะคะ ทีมงานขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้วปอมปอม girl สู้ๆค่ะหมายถึงใคร
เราเนี่ยนะสู้ๆครับ
เอาเหรอ เอาไปพร้อม
ช่วงเวลาคอมเมนต์ภูมิลักษณะของสระว่ายน้ำเป็นยังไงที่นี่
ก็โอเคนะแต่ไม่รู้ว่าสภาพข้างล่างมันจะเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมี สัตว์อันตรายอะไรบ้าง
เวลาของพวกเราอย่าลืมว่ามีคนจ้องจับพวกเราอยู่เยอะมาก
มีแค่เนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีคนสปอตไลท์พวกเราอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการวางแผน เยอะ
เนี่ยคนเรา
หนักกับสองคนเนี้ย
ผมไม่ซีเรียสนะผมเอาตัวรอดได้
สองคนนี้หนักมากอะ หนักมากอะ โครงเรือไม่โยกเลย
เรือมันลำไผ่
เป็นคนมีความมั่นคงแข็งแรงมาก
โอเคใส่แว่นครับไป
วัตถุ
ดูเพลง
ออกไหมคะ
สาหร่ายพันขาค่ะ พันคู่กันเลย
เป็นบางจุดลึกบางตื้น เป็นเหมือนแอ่ง
เป็นไงบ้างคะ สาหร่ายสไปรูไรน่า พันเท้าค่ะ น้ำโอเค น้ำโอเคมากน้ำสะอาดค่ะ
น้ำโอเคครับ แต่ว่าสาหร่ายเยอะ
สาหร่ายเยอะ คือถ้าเราไปตรงกลางนู้นน่ะโอเคเลย น้ำลึกไม่มีอะไร แต่พอเริ่มว่ายเบี้ยวเบี้ยวออกขอบอย่างเงี้ย สาหร่ายจะเยอะนิดนึงจะพันแข้งพันขานิดนึง แต่ที่เหลือนะคะ พี่รู้สึกว่าสองคนนี้หนักอ่ะ พยายามจะโค่นให้ล้มแต่ก็ไม่ล้ม ทุกอย่าง all good แล้วถ้าเล็งวิวอ่ะพี่ดูแล้ว
วิวเดียวกันหมดเลย
วิวเดียวกันหมดเลย save เวลาในเรื่องของการเพิ่มระยะว่ายน้ำไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตามวางทุนให้
เอา
ถ้าตัว I อะลำบากหน่อย มันน่าจะเป็นแบบตัวสามเหลี่ยมครับ มีทุ่นกับตัวกับตัวทั้งหมดสองทุ่น กลับเป็นทะแยงสามแล้วก็ยิงเข้ามา ที่ฟังผมก็ชัดเลย
เออดีกว่า
พอพี่ถึงนู่นปุ๊บพี่ก็เล็งมาเลยอาจจะมีแบบ
ใช่หาธงเล็งเวลาขากลับ
แล้วไม่ใช่แค่ธงคือเป็นสปอตไลท์ที่พี่รู้มันสูงสูงอ่ะพี่เงยหน้ามาปุ๊บพี่ก็จะเห็นสปอตไลท์พี่ก็ว่ายมา
สรุปเราจะ keep สนามนี้ไว้
ไปคือสนาม
เย้
เราเก็บไว้ซ้อมกันเอง
ซ้อมกันเอง
ต่อไปจะไปวิ่งใช่ไหม
เราจะไปวิ่งกันต่อใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมซ้อมวิ่งวันนี้กี่โลดีโค้ช10นะ
อ๋อวันนี้ครับ 10 กิโลแน่นอน อาจจะเกินนะอาจจะเกิน
โค้ชเอาสาหร่ายขึ้นมาทำไมอ่ะ
อ่า
โอ้โหโดนสาวแซว
เราน่าจะทำคว่ำ
เนี่ย บอกแล้ว
แซวขนาดนี้จะทำคว่ำซะหน่อย ดูดิ rolling ฮะ เนินซึม
ตั้มมันหาเส้นอะไรให้พี่เนี่ย ทรมานทั้งปั่นและวิ่ง
ปั่นเสร็จแล้วเจอเนินซึมอีก
ก็ไม่ซึมดิฉันอะซึม You are human.
Yeah.
เรามีวันล้าเรามีวันเหนื่อย
Yes.
เป็นเรื่องปกติของมนุษย์แต่จิตใจเราต่างหากที่มันไม่เหนื่อย ระยะ 10 โลแต่ว่าคือดีค่ะได้มันมีแบบเขาเรียกว่า rolling ก็ได้ฝึกพวกความอดทนทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องกลับมาเก็บโจทย์เนี้ยไปเป็นการบ้านในการซ้อมละ เดี๋ยวเราจะไปท่องเที่ยวกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวเพราะว่าเมื่อเช้าเราก็ว่ายน้ำกันมาเรียบร้อยแล้วนะ
พ่อจะดูแลเด็ก ตั้งแต่จบป .6 ที่โรงเรียนต่างๆเนี่ยเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะเรียนแค่ป .6 นะสูงๆเขาจะเรียนไม่ได้งั้นหลวงพ่อตั้งศูนย์ดีกว่ามาอยู่รวมกันดีกว่าจะมีครูดูแลเด็กจะได้ไม่ต้อง
มีกิจกรรมมีงานทำด้วยเนาะ
ใช่
คือเด็กพิเศษนะคะคืออย่างที่เราเคยไปดูในสถานที่อื่นเขาจะมีลักษณะเหมือนกันก็คือเขาจะมีความจดจ่อคือจริงๆเราต้องเรียกว่าเขาเป็นเด็กพิเศษดีกว่าเพราะว่า อย่างที่เราไปที่การเคหะเนาะเขาจะชอบทำอะไรซ้ำๆแล้วคือเขาจะทำอะไรซ้ำๆกับงานที่มันแบบโฟกัสจดจ่อได้ดี ค่ะเนี่ยนะคะก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคือจริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งก็ถือว่าคือการซื้อพวงหรีดเมจิว่าก็ดีอย่างหนึ่งคือเพราะยังไงเราก็เสียเงินแต่เมจิพอเราเสียเงินมาซื้อตรงนี้ไอ้เงินตรงนี้ก็มามอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆมันเหมือนมันไม่ได้เสียเงินแล้วมันเผาทิ้งไปโดยปริยาย อ๋อถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะบริจาคก็สามารถส่งมาได้ใช่ไหมอ่ะโอเคนะคะใครที่ไม่ถูกนะคะแล้วเราสะสมไว้เยอะๆก็ส่งมาทางนี้เก๋มีเยอะนะเก๋ก็นะหาที่ลงได้แล้วนะ ได้ค่ะหลวงพ่อเชิญค่ะ ไหนขายถุงเท่าไหร่จ้าขายถุงเท่าไหร่20 บาทเหรอ2 บาทแก้มน้องอ่ะ20 บาทพี่น้องสอนน้องเขาใช่ไหมคะ อร่อยอร่อย ไม่หวานมากจริงด้วยไม่หวานไป
คือเนี่ย ระหว่างปั่นเนี่ยคือ ดีมากครับ
เดี๋ยวเรามาดูบาริสต้ากันดีกว่านะ
นี่กาแฟอิน
กาแฟอินบุญ อันนี้อะไรครับ โกโก้โกโก้ครับโกโก้เย็นนะ เสร็จแล้ว สำหรับน้องๆนะคะอุดหนุน บาริสต้า เป็นคนแนะนำให้พวกเรามาหาหลวงพ่อที่นี่ค่ะ แน่พี่เจี๊ยบนะคะเป็นรองนะคะททท กิจกรรมอยากจะมาเที่ยวอะไรไม่รู้ข้อมูลติดต่อพี่เจี๊ยบได้เนาะวันนี้ขอบพระคุณพี่เจี๊ยบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยนะคะที่วันนี้เป็นเจ้าบ้านต้อนรับพวกเราด้วย
ครับท่านที่มาท่องเที่ยวที่ราชบุรีนะครับก็อยากจะเรียนเชิญเข้ามา แวะนมัสการหลวงพ่อนะครับที่วัดห้วยหมูซึ่งไม่ห่างไกลจากตัวเมืองที่นี่ก็มีเป็นที่ตั้งของหลวงปู่ทวด
พระทันใจใครอยากจะทันใจก็มาอธิษฐานที่นี่
นะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ซึ่งมีผู้คนมากมายที่มา ไหว้พระขอพรแต่ก็ประสบความสำเร็จ
กลับไปใช่ไหมคะ
ไปหลายๆรายแล้วได้กลับมาอีกมาร่วมทำบุญกับทางวัด
ได้เลยค่ะได้เลยยังไงก็แวะมาเดี๋ยว check in location ให้ค่ะ
ครับ
ก็ race นี้นะเมจิก็อยากจะให้เพื่อนๆติดตามชมในเรื่องของการแข่งขันที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็ในระหว่างซ้อมเนี่ยเมจิก็อยากจะให้เห็นถึงในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ที่สำคัญคือเมจิอยากจะฝากบอกเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับเมจิว่า สำหรับเมจิแล้วเนี่ยเมจิคิดว่าการแข่งขันกีฬานั้นน่ะมันไม่ใช่แค่กีฬาเอาชนะตัวเอง ทุกๆการฝึกซ้อมเนี่ยสิ่งที่เมจิได้เสมอเลยก็คือเมจิได้ในเรื่องของการเอาฝึกซ้อมเนี่ย ไปใช้กับชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่เมจิได้ที่สุดคือคุณภาพชีวิตในเรื่องของจิตใจที่เมจิมั่นใจว่าไม่มีโรงเรียนที่ไหนสอนนอกจากที่เราจะต้องฝึกเองเพราะฉะนั้นเมจิก็เลยอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆว่า จงหาอะไรที่เป็นจุดแข่งขันของตัวเองสักอันหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นไตรกีฬาก็ได้อาจจะไปวิ่งอาจจะไปลงแข่งอะไรสนุกๆของตัวเองแล้วเมื่อเราได้ลงแข่งปุ๊บอะมันจะทำให้เราเริ่มต้นการฝึกซ้อม และไอ้สมรรถภาพของการฝึกซ้อมนั่นนะมันจะทำให้ร่างกายของเรามีความอดทนและเมื่อร่างกายของเรามีความอดทนมันจะส่งผลในเรื่องของจิตใจของเราที่มันจะทำให้เรามีความมานะบากบั่นในการทำงานอื่นๆด้วยค่ะ